สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับZZOM CHANEL อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะส้มก็จะมารีวิวนะคะ เป็นแป้งของลิซ่านั่นเองนะคะ นี่เลยที่วางขายในเซเว่นนะจ๊ะนี่เลยนะคะ ก็นะคะเป็นนะคะ Fix Powder นะคะ Fixer Special นะคะ Edition นะคะ SPF 27 PA 2บวกนะคะ เบอร์ 202 นะจ๊ะนี่เลย ก็จะมาแกะให้ดูนะคะว่าเนื้อเป็นอะไรยังไงนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเนื้อแป้ง matte ละเอียดนะคะ ปกปิดนะคะ ผิวให้เรียบเนียนคุมมันนะคะ ผิวสวยยาวนานตลอดวันเลยนะจ๊ะ ตัวนี้มีปริมาณ 5 กรัมนะจ๊ะนี่เลยนะคะ แล้วก็ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นนะคะ แป้งนะจ๊ะอ่ะนะคะ แกะยังไงก่อนนะจ๊ะนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ นี่ออกมานะคะ เป็นแป้งแบบนี้นะคะ ก็ นี่เลยก็จะมีลายเซ็นของลิซ่านะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีกระจกให้ด้วยนะจ๊ะ นี่มีกระจกนะคะ ก็นะคะ กระจกเนี่ยก็จะมีนะคะ แผ่นติดแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ นี่ก็ลอกออกมานะคะ นี่ป้องกันให้กระจกเปื้อนนั่นเองนะจ๊ะ นี่เห็นไหมนะคะ กระจกก็จะใสขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นเนื้อแป้งนะจ๊ะ นะคะ ให้ทุกคนได้ดูเนื้อแป้งกันเลยดีกว่านี่นะคะ เนื้อแป้งก็จะมีนะคะแผ่นนะคะแบบนี้นะคะ เราก็จะวางไว้นะจ๊ะนี่ แล้วก็เป็นพับเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อแป้งก่อน นะคะ เนื้อแป้งก็คือโอเคนะคะ เข้ากับสีผิวเราได้นะจ๊ะนี่ อ่ะเดี๋ยวส้มจะลองลงนะคะ ที่หน้าให้ทุกคนได้ดูกันว่าเนื้อแป้งจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ ก็ลง นะคะ นี่เลย ลงมาทั่วไหมนะโอ้ยหน้าดูเนียนขึ้นมาเลยนะ เห็นไหมทุกคนหน้าดูเนียนขึ้นมาเลยเนาะ นะจ๊ะนี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาเป็นยังไง หน้าดูเนียนขึ้นมาเลยอะ เดี๋ยวทาให้ดูข้างหน้าก่อนนะคะ ทุกคนค่ะทาให้ดูข้างหน้าก่อนเนาะเผื่อใครที่แบบว่าเห็นนะคะ แล้วก็แบบว่า ไม่รู้จะตัดสินใจซื้อดีไหมเพราะว่าราคาก็แอบแพงอยู่นะคะทุกคนค่ะ ก็อันละ189 บาทนะคะ น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าส้มซื้อมา2อันนะจ๊ะนี่เลย นี่เลยนะคะ ก็ทาให้ดูข้างหน้าก่อน ให้ทุกคนดูว่าข้างเนี้ยข้างที่ทามันจะดูเนียนขึ้นนะคะ ใต้ตาก็ดูปกปิดมากยิ่งขึ้นเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูทั้งสองข้างเลยนะ เริ่มที่ใต้ตาก่อนละกัน นี่เลยใต้ตาดีมาก <laughs> ดีงามมากเมื่อกี้ก็คือแบบว่านะคะ ใต้ตาดำมากนะคะ ช่วงนี้นอนดึกนะคะ นี่เลย นี่เลย ก่อนที่จะลงเนี่ยส้มก็ลงนะคะ เป็นน้องซันคิดก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วค่อยมาลงแป้งตัวนี้นะ ดีงามมากนะคะ คือปกปิดได้ดีเลยแหละนะคะ ทุกคนค่ะ ปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็แบบเนื้อแป้งคือบางเบามากไม่หนักหน้าเลยนะคะ เห็นไหมให้ทุกคนดู หน้าดูเนียนขึ้นมากเลยอะ ดีงามนะ ถือว่าแบบไม่เสียดายเงินที่แบบซื้อไปอะนะคะ ดีงามมากทุกคนได้ดู อันนี้เบอร์202นะ คือผิวแบบขาวเหลืองอะหรือแบบโทนขาวไปเลยอะใช้ได้นะคะตัวนี้นะคะ มันไม่ได้ขาวจนเกินไปที่ส้มทาให้ดูให้ทุกคนดูตรงนี้ เห็นไหมคือมันก็ยังกลืนเข้ากับผิวเราได้ดีมากๆและแบบ ปกปิดดีในระดับหนึ่ง แต่ว่ารอยทรงรอยสิวที่แบบกดมามันก็ยังเห็นอยู่ แต่ว่าไอ้พวกที่แบบหน้ามันเรียบเนียนอยู่แล้วมันก็จะเนียนไปเลย ใต้ตาก็ปกปิดดีในระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ลงแบบคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนค่ะ คือดีงาม อันนี้พูดจริงนะคะทุกคนค่ะ ดีงามมากนะคะ ตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อหาลองกันได้ที่ 7-Eleven นะคะ ก็น่าจะ189 บาทนั่นแหละนะ ประมาณนี้นะคะ100กว่าบาทนะคะ คือดีงาม และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็ซื้อ1แถม1นะ สามารถซื้อคู่กับลิปหรือว่าไอ้กันแดดของเขาได้เลยนะคะ ก็ซื้อตัวนี้ก็แถมลิปแถมไอ โลชั่นไอกันแดดอะไรของเขานี่แหละนะคะ ก็เขาจะมีออกมา3ตัวเนาะ ก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้นะคะ ที่ 7-Eleven นะคะ ตัวนี้ก็ คือแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะ ซื้อมาใช้ แต่ว่าเห็นว่ามันแบบซื้อ1แถม1ก็เลยแบบโอเคนะคะ ก็เลยแบบอยากจะลองซื้อมาใช้นานละ แต่ว่าแบบคิดว่าราคาแอบแพงอยู่นะคะ แต่พอลดราคาเท่านั้นแหละนะคะ สอยมาเลยนะจ๊ะ ก็นะคะ ไปตามได้ที่ 7-Eleven นะคะ ทิ้งพิกัดไว้เลยนะคะ ที่เซเว่นก็ คลิปนี้นะคะ ส้มก็มารีวิวจริงๆ ให้ทุกคนเห็นว่า ก็ดีงามอยู่นะคะ ก็ไม่เสียแรงนะคะ ตัวนี้ก็ สามารถไปหาซื้อหาลองกันได้ ก็คลิปนี้นะคะ ส้มจะต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดนะคะ ติดตาม กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หน้าขาวคอดำไปอีกนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทาคอก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ